สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าร้อย นะครับผมเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ห้าร้อย แล้วนะครับพี่ๆนะวันนี้นะครับพี่ๆนะต้องบอกว่าผมไปได้ ไปได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะต้องบอกพี่ๆเลยว่าเป็นเนื้อหาที่โอ้โห จัดจ้านมากพี่เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับอ่าผิวตะขาบตะกันนะครับคาบสาแดงนะครับพี่ๆนะเห็นไหมอ่าคาบเขียวคาบสาแดงนะครับเห็นไหมแล้วดูเนื้อดิครับพี่โอ้โหต้องบอกว่าองค์นี้เนื้อจัดจ้านและเนื้อหามันสุดๆนะพี่มันสุดๆเป็นพระที่สวยคมชัดลึกเลยนะครับเป็นพระที่สวยคมชัดลึกเลยนะครับพี่ๆนะอ่า ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ttn เก้า แปด เจ็ด ttn เก้า แปด เจ็ด นะครับ อ่าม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 าชมกันเลยนะครับพี่ๆนะอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะพี่นะเป็นพิมพ์นิยม A นิยม A ดูยังไงนะครับอ่านิยม A นะครับนี่ตรงนี้เขาจะมีตราพระอินทร์นะครับเห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับเป็นรูปเขาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเห็นไหมอ่าตรงนี้มีตราพระอินทร์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับพี่ๆนะเขาก็จะเป็นร่องยาวเลยเห็นไหม จะเป็นร่องยาวนะครับอ่าถ้าเป็นพิมพ์นิยม B ตรงนี้ก็จะเนื้อตันๆนะพี่นะจะไม่เป็นร่องยาวนะครับอ่าแล้วพลิกดูด้านหลังนะครับพลิกดูด้านหลังเขาก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับระหว่างสังคติกับริ้วจีวรนะครับจะมีเนื้อเชื่อมกันตรงนี้นะพี่ๆนะถ้าเป็นพิมพ์นิยม B นี่จะไม่มีนะครับอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับพี่ๆต้องบอกเลยนะครับพี่ๆจ๋าวันนี้นะองค์นี้ โอ้โหผมแบบ อยากจะเอามาแบ่งปันพี่ๆจริงๆนะครับเพราะว่า อะไรนะครับเพราะว่าอะไรเป็นพระที่ เนื้อหาแบบเนี้ย เนี่ยน่าจะเป็นองค์ที่สองนะครับสำหรับเนื้อแบบนี้นะพี่นะเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อมันๆแบบ โอ้โหเนี่ยพี่อะเนื้อมันๆจัดจ้านแบบนี้พี่ดูตาเห็นไหม ตาสองข้างนะครับพี่ตาสองข้างติดชัดเจนนะครับนี่ เปลือกตาเห็นไหมครับนี่ร่องเปลือกตาจมูกนะครับนี่ โอ้โหปากนะครับอ่าคางนะครับยื่นเหมือนคางคนจริงๆเลยนะพี่นะ ใบหูสองข้างเห็นไหมครับพี่ อ่าใบหูสองข้างนี่ติดชัดเจนนะครับซอกคอลึกนะครับเส้นริ้วจีวรนะครับเห็นไหม คมชัดลึกนะครับพี่เห็นไหมตรงนี้นะครับอ่าบางองค์ก็จะมีปลายนิ้วมือเล็กน้อยบางองค์ก็จะไม่มีเลยนะครับถ้าเป็นพิมพ์นิยม B เขาจะเป็นแท่งนิ้วมือเลยนะพี่นะอ่าถ้าเป็นพิมพ์นิยม B เนี่ยเขาจะเป็นแท่งนิ้วมือตรงนี้เลยอันนี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับเส้นนะครับนี่เห็นไหมเส้นตรงนี้ลึกๆคมๆเห็นไหมครับนี่ แล้วมุมเนี้ยก็จะเป็นก้อนๆเห็นไหมครับพี่ก้อนๆเห็นไหมแล้วพี่ๆดูสนิมสา เห็นไหมครับผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมสนิมสานะสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมสนิมสาแดงนะครับนี่เขาจะขึ้นกับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะเขาจะขึ้นกับเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่พวกคราบเขียวต่างๆเนี่ยครับเนี่ยขึ้นเป็นธรรมชาติเลยพี่ดูดูเนื้อหานะครับเนี่ยเนื้อหาเนี่ยโอ้โหพี่ มันสุดๆอ่ะองค์เนี้ยมันจริงๆเนื้อหามันจริงๆนะครับอ่าบอกแล้วนะครับพี่องค์นี้นะอ่า เปิดสอบถามราคาแล้วกันพี่องค์นี้ก็เปิดสอบถามราคาแล้วกันพี่นะ ใครสนใจนะครับพี่ๆท่านใดกำลังมองหาพิมพ์นิยมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะครับสวยๆแบบสภาพแบบ สวยคมชัดลึกแบบนี้นะครับพี่ๆนะท่านใดกำลังมองหานะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดกำลังมองหาก็ทักมาได้นะครับทักมาได้นะครับพี่ๆนะมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับทักมาสอบถามราคาได้นะพี่นะเห็นไหมครับด้านข้าง เห็นไหมครับร่องริ้วจีวรต่างๆนะครับพี่ดูสนิมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูส่องส่องสนิมกันนะพี่ๆ อ่าดูด้านหลังนะครับเห็นไหมด้านหลังก็จะมีเห็นไหม มีมิติเลยนะครับของด้านหลังใบหูเห็นไหมครับนี่ อ่านี่พี่ๆดูเนื้อเห็นไหมดูสนิมดิพี่ โอ้โหนี่พี่ สนิมพวกนี้นะสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำพี่เขาจะขึ้นอยู่กับเนื้อทองเหลืองกับ พระหลวงพ่อเงินนะพี่นะเห็นไหม พระเมื่อเขา อ่าผ่านการใช้มาบ้างนะพี่นะผ่านการใช้มาบ้างเขาก็จะขึ้นสนิมสายไหมพี่มีคราบพวกคราบเขียวคราบอ่าสนิมหยกนะครับนี่เห็นไหม แล้วดูเนื้อดิครับเหลืองอมเขียวเลยไหม โอ้โหเนื้อนี่เป็นยิบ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 เลยนะพี่นะ เนื้อเป็นยิบยิบกระแสเนื้อนี่ไม่ต้องห่วงครับองค์นี้กระแสเนื้อนี่ดีมากเลยพี่อ่าเปิดสอบถามราคานะพี่นะเปิดสอบถามราคานะครับพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบนะครับกำลังมองหาอยู่องค์นี้ผมเปิดสอบถามราคานะครับองค์นะครับนี่อ่าพี่ๆดูนะพิมพ์ทรงเห็นไหมด้านข้างเห็นไหมใบหูเห็นไหมอย่างที่เขาบอกนะครับใบหู เหมือนพระสังกัจจายเลยเห็นไหมครับนี่ นะดูด้านข้างเห็นไหมครับนี่ดูสนิมสนิมด้านข้างเลยพี่โอ้โห แล้วดูใต้ฐานนะพี่นะเห็นไหมใต้ฐานนะครับมีรูมีหลุมนะมีรอยก้านช่อชนวนนะครับเห็นไหมครับ มีร่องรอยตะไบนะครับนี่เห็นไหมร่องรอยแต่งตะไบ องค์นี้นะครับถึงจะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่ผ่านการใช้น้อยนะครับพี่นะเพราะว่ายังไงครับพี่จมูกเห็นไหม จมูกยังโด่งอยู่เลยนะครับ จมูกยังโด่งอยู่เลยนะครับพี่ๆแล้วดูสนิมอ่าดูสนิมนะดูสนิมนะครับอ่าเรามาส่องเนื้อกันแล้วนะพี่นะ เรามาส่องเนื้อกันแล้วนะครับพี่ๆจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่ๆอ่าดูใบหน้านะครับ เบื้องต้นนะครับไม่ว่าใครนะครับหยิบกล้องส่องพระมาปั๊บเนี่ยส่องที่ใบหน้าก่อนเลยนะพี่นะอ่ะ เห็นไหมครับดูผิวพรรณดูเนื้อนะครับพี่ๆเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นตาปากจมูกนะพี่ โอ้โหองค์นี้รอยยิ้มท่านมีเมตตามากจริงๆรอยยิ้มหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาพี่รอยยิ้มท่านเนี่ยจะมีเปี่ยมด้วยเมตตาและมีความสุขมากพี่จะมีความสุขมากจริงๆนะเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหม ดูเนื้อด้วยครับเหลืองอมเขียวนะครับดูคราบสนิมต่างๆเห็นไหมพี่คราบสนิมสาแดงนะครับเนี่ยอมน้ำตาลอมดำนะครับมีคราบพวกอ่าเขียวๆคราบฝ้า สนิมหยกนะครับติดเกิดขึ้นมาทำธรรมชาติเลยนะพี่เห็นไหม อ่า บอกเลยนะครับว่าใครพลาดน่าเสียดายมากนะใครพลาดน่าเสียดายมากจริงๆองค์นี้นะพิมพ์นิยม เอ นะครับนี่เห็นไหมตาพระอินทร์ตรงนี้นะครับนี่ อ่านะครับ องค์นี้พิมพ์นิยม เอ พี่ผมเปิดสอบถามราคาครับเปิดสอบถามราคานะพี่นะเปิดให้พี่ๆ เอฟ ซี ทักมาสอบถามราคานะครับอ่าไม่ได้แจ้งราคาไว้เลยนะพี่นะ อยากรู้ราคานะครับ อ่าผมเปิดเท่าไหร่ผมตั้งไว้เท่าไหร่ทักมาโทรมานะครับอ่ามันจะได้พูดคุยกันนะพี่นะจะได้พูดคุยกันนะครับจะได้เราจะได้พูดคุยกันนะพี่ๆเห็นไหมด้านหลังนะครับดูเนื้อหาด้านหลัง โอ้โหพี่ จี๊ดจ๊าดอะองค์เนี้ยบอกเลยมันจริงๆนะเนื้อหานี่สุดมันนะพี่มันจริงนะครับเก่าจริงเห็นไหม อ่านะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับไม่มีใครครับพี่มาค่อยๆไล่เนื้อให้พี่ๆดูอย่างเงี้ยนะไม่มีใครหรอกครับนี่ดูความแห้งความเก่า ดูความแห้งความเดิมนะครับดูความแห้งความเดิมพี่ๆเห็นไหม โอ้โห แบบเนี้ยนี่นี่ขึ้นเกล็ดกระดีเลยเห็นไหมเนี่ยแบบนี้เขาเรียกขึ้นเกล็ดกระดีเห็นไหม เนี่ยเนี่ยขึ้นเกล็ดกระดีเห็นไหมครับแบบเนี้ย อือหือ จี๊ดจ๊าดอ่ะพี่มันจริงๆองค์นี้นะใครได้ไปคุ้ม องค์นี้นะพี่นะใครได้เป็นเจ้าของนี่คุ้มแน่นอนนะครับโอ้โหพี่ดูใต้ฐานดิ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันราคานะครับพี่นะผมเปิดสอบถามราคานะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับเปิดสอบถามราคานะครับพี่ๆนะอ่าเห็นไหมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ